โอ้ยแดดแรงเยี่ยวกรึบกรึบ กระหล่ำปลีจะห่อไหมนี่ จะห่อไหม แดดแรง เหี่ยว อันนี้เริ่มห่อ ต้นพริกเริ่มใหญ่แล้ว พริกเริ่มใหญ่ ต้นมะเขือ มะเขือ ต้นพริก ต้องย้าย ย้ายลงถุงเล็กๆ นี่เยอะสุดเลย มันโดนแดดเยอะกว่าที่ ตรงไหน นะมันเยอะแน่นไปหมดเลย แน่น ดอกแน่นเลยเนี่ย ตรงนี้ก็มีกล้วยนะคะกล้วยกล้วยกล้วย นี่ต้นมะปริง แล้วก็ มันขี่อยู่บนกล้วยกล้วยขี่มะปริงอยู่นี่ เออ กล้วยขี่มะปริง ใบกล้วยปาดอยู่ เขาจะสุกเดือนเมษานะมะปริงอ่ะ นี่ เอาไว้ดู นี่เห็นไหม สวยไหม ดอกเยอะมากเลย ดอกทั้งนั้น ย่อเก่าเลยเนี่ย <laughs> มันตามฝาเรา เป็นลูกย้อยลงข้างล่าง นี่ เขาอยู่ตามฝาเราอีกนี่ เดี๋ยวเป็นลูกถ้าติดลูกคงสวยมากนะ ถ้าติดลูกคงสวย มาดูดอก มะปริงกันค่ะดูสิ ต้นต่ำมากเลยนะมันห้อยลงมานี่ นี่สวย สวยมาก มันยังไม่บานเลย เริ่มบานแล้วนี่ เริ่มปริออกมาแล้ว เริ่มบานแล้ว กลัวฝนจะตก ฝนตกและดอกร่วงนี่ ก็ประกาศว่ามีฝนอยู่ช่วงนี้ กลัวฝนตกมากเลย อายุของเขาก็ประมาณห้าปีนะคะ ปลูกเมล็ด ประมาณห้าปีแล้ว ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ติดแน่นอนเลย โอ้ลึกไปข้างในตรงนู่น สวยมาก